พี่พี่ต้องไลฟ์สดด้วย
อุ้ยไลฟ์สดด้วยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ เอ้าพี่ไปแล้วเหรอครับ
นี่ขอหมวกกันน็อก
เฮ้ยต้องใส่ครับ
เราไม่เล่นเหรอ
พี่เล่นก่อนเดี๋ยวผมมาตามมาพี่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตอนเช้าไปบิณฑบาตกับพระเออนะมาพี่มันอ่ะ
พี่เคยขึ้นไหมครับ
ครับบินเครื่องนู้นเนี่ยบินเครื่องนู้นเนี่ย
เฮ้ยโคตรสนุกเลย
ยังจะบอกว่าอยากเก็บ insert จะพูดอะไร
อ๋อ แค่นี้ผมก็สนุกแล้ว
มากเลยอะ
มึงไม่ให้เกียรติสถานที่ดีกว่ากูชอบว่ะไอ้กาย
ก็ผมตกน้ำเมื่อกี้เนี้ย
ขอรองเท้าถ่ายด้วย เออ พี่บินทุกวันนะครับ ทำไมนะอ๋อเดี๋ยวไอ้เนี่ยกูว่าไอ้เนี่ยเอาจริงกูกลัวความสูงนะ
เอาเครื่องนี้มันยังดับอยู่ไม่ใช่เหรอดื่มเสร็จแล้วเนี่ย
ระวังร่มมันตีนะลูก
มันแข่งแค่คาราเต้
อ้าวพี่อิน
พี่ขอรอแป๊บขอขึ้นรถก่อน